สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie ชีวิตเราร้องไห้ได้อีกหลายครั้ง แต่ต้องไม่ร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ สิ่งที่น่ากลัวกว่าศัตรูที่อยู่ข้างหน้า คือคนข้างหลังที่เราไม่รู้ว่าจะหักหลังเราตอนไหนนะครับ หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าเปรปี 2024 หรือขย่ำปี 2024 นั่นเองนะครับ เมื่อชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางป่าและก็ทะเลทรายคาราฮิลี เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง และเป็นป่าที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ สัตว์นักล่าทั้งหลาย เป็นการเอาชีวิตรอดที่ลุ้นระทึกมากๆ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้น ในทะเลทรายคาลาฮารี พระเอกเนี่ยเขาเป็นหมอนะครับมีชื่อว่าแอนดรูเป็นคนอเมริกาครับที่มาทำงานอยู่ที่นี่ด้วยจิตอาสาพระเอกกำลังผ่าตัดให้กับเด็กคนหนึ่งแต่ทว่าดูเหมือนว่าจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันไม่พร้อมและกำลังรอถูกส่งมาที่นี่ แต่ทว่าจู่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกว่าให้รีบหนี เนื่องจากมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายโบโก เป็นกลุ่มหัวรุนแรงที่ลักลอบโจมตีฐานทัพอเมริกากำลังบุกเข้ามาโจมตีตามหมู่บ้านต่างๆทำให้พระเอกเนี่ยต้องรีบหนีตามคำพูดของชาวบ้าน จากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็ขับรถไปหาแฟนของเขาซึ่งเธอมีชื่อว่าซูโรนี่นางเอกเนี่ยเธอก็เป็นครูอาสานะครับที่สอนหนังสือให้กับเด็กๆชาวแอฟริกัน พระเอกจึงคาบข่าวมาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะต้องรีบหนีกันแล้ว สถานะของพระเอกตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเหมือนพวกคนอเมริกันที่เป็นเชลย ดูเหมือนว่าพวกกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยไม่ค่อยชอบคนอเมริกันเท่าไหร่ทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องรีบขึ้นเครื่องบินหนีออกไปจากที่นี่ นางเอกด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นห่วงเด็กๆ ก็เลยขอไปส่งเด็กๆที่หมู่บ้านก่อน จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มุ่งหน้าไปยังสนามบิน ซึ่งระหว่างที่มุ่งหน้าไปเนี่ยพระเอกก็บ่นครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะผ่าตัดช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งได้อยู่แล้ว แต่ทว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ดันมาหาย ทั้งขดลวดขยายหลอดเลือดหัวใจ เครื่องมือแพทย์ก่อนหน้านี้ก็หายไป ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง มันอาจจะมีคนขโมย อุปกรณ์ที่เขาสั่งมาเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึงสักทีล่าช้ามากๆ ถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยจะมีคนดีอยู่หลายคน แต่ทว่ามันก็ไม่เหมาะที่พวกเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ในขณะเดียวกันก็มีคนอเมริกันกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนนักท่องเที่ยว ได้ออกมาเที่ยวแล้วก็ดันมีคนหนึ่งป่วยครับเป็นไข้เลือดออกมีชื่อว่าแม็กซ์ส่วนพ่อหนุ่มเสื้อแดงที่คุยโทรศัพท์เนี่ย เขาเป็นลูกคนรวยมีกระตังจ้างคนแอฟริกาอย่างทาโบเนี่ยมาเป็นไกด์แต่ทว่าแม่งก็ใช้ให้ยกกระเป๋ายกสัมภาระขึ้นเครื่องบินทาโบเนี่ยก็ไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นก็เลยไม่ยอมทำตาม เป็นเวลาเดียวกันกับที่เครื่องบินเนี่ยก็มาลงจอดที่นี่พอดีครับ คนขับเนี่ยมีชื่อว่าไทเลอร์ ไทเลอร์เนี่ยก็ได้เอาวีซ่าหนังสือเดินทางมาให้กับคนตรวจเอกสารได้ดู คนตรวจเอกสารก็บอกว่ามันไม่น่าจะผ่าน ไทเลอร์เนี่ยก็เลยยัดเงินไปให้ครับเพราะเขาเนี่ยต้องการจะออกไปจากที่นี่ส่วนชาวบ้านคนแอฟริกาเนี่ยก็มาขอโทษนางเอกที่กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยบุกเข้ามาโจมตีทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ซึ่งเธอเองก็เข้าใจสถานการณ์ก่อนจะร่ำลากันเพื่อกลับบ้านเกิดซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็หอบหิ้วสัมภาระครับเตรียมตัวจะขึ้นเครื่องบินแต่ทว่าไอ้ไทเลอร์คนขับเนี่ยมันก็ไม่อนุญาตให้เอากระเป๋าขึ้นเพราะว่ามันหนักเกินไปถ้าเกิดว่าใครรับเงื่อนไขของมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สนสุดท้ายแต่ละคนเนี่ยก็เลยต้องยอมครับเอาสัมภาระไว้ที่นี่แล้วค่อยส่งเคอรี่ตามไปทีหลังก็ได้พวกเขาเนี่ยก็ขึ้นเครื่องบินไปครับในขณะที่กำลังจะกลับบ้านจู่ๆเนี่ยก็ได้เกิดมีอาการเครื่องสั่นเครื่องบินก็ระส่ำระสายครับคล้ายว่ามันจะเกิดจะพังขึ้นมาและสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเครื่องบินนั้นบินต่อไม่ไหวไทเลอร์เองเนี่ยก็บังคับต่อไม่ได้เครื่องเนี่ยจึงดิ่งลงมาจากท้องฟ้าไทเลอร์คนขับเองเนี่ยก็พยายามจะควบคุมให้มันลงจอดได้นิ่มที่สุดและสุดท้ายเครื่องบินเนี่ยก็ตกลงมาจากที่สูงลงสู่พื้นดินพวกเขาเนี่ยก็ตกลงมาท่ามกลางทะเลทรายป่าแอฟริกาคาลาฮารีมองไปทางไหนก็เจอแต่ทุ่งหญ้าที่โล่งโจ้งสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดพระเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็สำรวจสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยมีใครรอดชีวิตเหลือบ้างและพวกเขาเนี่ยก็พยายามจะช่วยนางเอกออกมาจากเครื่องบินแต่ทว่าขาของเธอเนี่ยก็ติดเหล็กครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเธอมีแผลที่ขาเวอะหวะพระเอกพยายามจะรักษาทำแผลให้เธอแต่ทว่าก็ไม่มีชุดปฐมพยาบาลส่วนพ่อหนุ่มแม็กซ์ที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยตอนนี้เขาก็เพิ่งรู้ว่าแฟนเขาเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกนี่แหละทำให้เขาเองก็โศกเศร้าเสียใจมากๆจากนั้นทาโบคนแอฟริกาเนี่ยเขาก็ได้มาถามกับเทเลอร์กัปตันว่าทำไมเครื่องบินเนี่ยมันถึงได้ขัดข้องซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยสภาพมันก็เก่าครึกและการทำแบบนี้เนี่ยเทเลอร์ก็เหมือนกับว่าเอาชีวิตของทุกคนมาเสี่ยงพวกเขาเนี่ยตกลงมาท่ามกลางป่าแอฟริกามองไปทางไหนก็เจอแต่สิงสาราสัตว์ครับทั้งยีราฟม้าลายช้างป่าถ้าเดินมั่วซั่วไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเนี่ยอาจจะโดนสิงโตไฮยีน่าหรือแม้กระทั่งเสือชีต้าเนี่ยเขมือบเอาได้ซึ่งเป้าหมายที่พวกเขาจะต้องเดินทางไปเนี่ยก็คือต้องตามหาหมู่บ้านนะครับชื่อว่าหมู่บ้านฟาน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินเท้าเนี่ย1วันเต็มๆแต่ทว่าน้ำอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยพวกเขาก็ไม่เหลือแต่ปัญหาก็คือนางเอกเนี่ยเธอเดินต่อไม่ได้พวกเขาเนี่ยมีเวลาก่อนที่จะตกกลางคืนเพราะว่าตกกลางคืนเนี่ยพวกนักล่าเนี่ยมันจะออกมาหากินในช่วงกลางวันเนี่ยพวกเขาจะต้องรีบเดินให้ถึงหมู่บ้านพระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับเมีย2คนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถทิ้งเธอให้อยู่คนเดียวตามลำพังแบบเจ็บๆได้ซึ่งทาโบคนแอฟริกาเนี่ยก็อยากจะทิ้งปืนเอาไว้ให้นะครับเพื่อเป็นอาวุธป้องกันตัวจากสิงสาราสัตว์แต่ไทเลอร์คนขับเครื่องบินเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเองก็จะเอาไปเป็นอาวุธป้องกันตัวในตอนเดินทางเหมือนกันพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางไปหลายชั่วโมงเลยครับซึ่งเทเลอร์เนี่ยก็บอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะถึงหมู่บ้านแล้วแต่ทว่าพ่อลูกคนรวยเนี่ยก็เดินทางต่อไม่ไหวร่างกายของเขาเนี่ยขาดน้ำหิวโซ หมดแรงครับไทเลอร์เนี่ยก็เลยเอาน้ำของเขาเนี่ยให้พ่อลูกคนรวยเนี่ยได้กินประทังชีวิตไปก่อนพอพวกเขาออกเดินทางไปต่อครึ่งชั่วโมงกว่าปรากฏว่าก็ยังไม่เจอหมู่บ้านสักทีนี่มันอยู่กลางทะเลทรายนั่นหมายความว่าไทเลอร์เนี่ยน่าจะพาพวกเขามาผิดทางแม็กซ์เนี่ยก็เลยเกิดอาการคลั่งครับสลิงแตกขึ้นมาแย่งปืนจากไทเลอร์มาขู่บอกว่าแกเนี่ยจะทำให้พวกเราตายกันหมดแกเนี่ยพาชีวิตของพวกเรามาเสี่ยงตั้งแต่ขับเครื่องบินแล้วซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีแรงที่จะต่อสู้กันแล้วครับเรี่ยวแรงจะยืนเนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะแดดมันจ้าซะเหลือเกินซะยิ่งกว่าไฟฉายที่มันแยงตาของนักคอมพอพวกเขาสงบสติอารมณ์ลงได้เนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อเดินทางโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรซึ่งมันก็อันตรายครับมีทั้งงูเงี้ยวเขี้ยวของูหางกระดิ่งงูหางระฆังเต็มไปหมดมีทั้งไฮยีน่าที่เริ่มออกล่าเหยื่อกันเป็นฝูงสิงโตเองเนี่ยก็เริ่มออกล่าเหยื่อเริ่มคลืบคลานเข้ามาใกล้ตรงจุดบริเวณเครื่องบินตกแล้วมันอาจจะทำให้พวกพระเอกกับนางเอกเนี่ยไม่ปลอดภัยส่วนทางด้านพวกไทเลอร์เนี่ยที่ออกเดินทางปรากฏว่าเดินไปเดินมาแม่งย้อนกลับมาทางเดิมครับวนกลับมาที่จุดเครื่องบินตกซึ่งในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็กำลังโมโหและแค้นไทเลอร์ครับแค้นนี่กูแค้นมึงทำให้เมียกูตายพระเอกเนี่ยก็บอกว่านางเอกเนี่ยโดนสิงโตขย่ำเนื่องจากเขาไม่ได้เรียนกุนขแมมาก็เลยไม่มีวิชาป้องกันตัวไม่สามารถล้มสิงโตด้วยมือเปล่าได้ทำให้เมียของเขาเนี่ยโดนสิงโตลากไปกินจากนั้นพวกพระเอกเนี่ยก็ได้รู้ความจริงว่าสาเหตุที่เครื่องบินมันตกเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยไทเลอร์ได้แอบลักลอบขนนอแรดเพื่อที่จะไปขายเอาเงินซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายและที่เครื่องยนต์พังเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไทเลอร์แอบบรรทุกขนของเกินขนาดนี้เองพอตกเย็นเนี่ยพวกเขาก็ต้องรีบหาที่ซ่อนและที่ซ่อนที่ดีที่สุดก็คือใต้ห้องเครื่องบินซึ่งจะมีที่นั่งสำรองนั่งได้2คนนะครับถ้าอัดแน่นๆก็นั่งได้3คนแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มี4คนเลยโยนหัวโยนก้อยกันว่าใครเนี่ยจะอยู่ข้างนอกซึ่งคนที่ดันซวยเนี่ยก็คือลูกคนรวยนั่นเองแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะอยู่ข้างนอกครับก็เลยพยายามจะเอาเงินเนี่ยจ้างทาโบที่เป็นไกด์แต่ทาโบเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นตกตอนกลางคืนเนี่ยฟ้าก็เริ่มมืดพวกเขาเนี่ยก็เลยหาเศษไม้มากองรวมกันแล้วก็จุดไฟเพื่อให้พอมีแสงสว่างอยู่บ้างและลูกคนรวยเนี่ยมันก็นั่งอยู่ข้างนอกคนเดียวในขณะเดียวกันพ่อหนุ่มแม็กซ์เนี่ยที่ได้ขโมยปืนมาจากไทเลอร์ก็ได้เดินไปอีกทางครับและเขาเนี่ยก็ดันเจอกับฝูงสิงโตและพยายามจะใช้ปืนเนี่ยกราดยิงมั่วซั่วสุดท้ายพอกระสุนหมดเนี่ยเขาก็โดนสิงโตลากไปแดกทางด้านลูกคนรวยที่ต้องนั่งอยู่ข้างนอกเขาก็ดันเผลอหลับไปทำให้จังหวะนั้นเนี่ยสิงโตก็บุกเข้าชาร์จแล้วก็ขย่ำเขาตรงนั้นเลยส่วนพวกพระเอก3คนที่นั่งอยู่ข้างในก็เกือบจะโดนสิงโตเข้าชาร์จอย่างจังเหมือนกันเนื่องจากพวกเขาเนี่ยปิดประตูเครื่องบินไม่สนิทแต่พวกเขาก็พยายามใช้แรงดันเอาไว้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยงูมันก็หลุดเข้ามาแล้วก็กัดไปที่ขาของทาโบ ทำให้เขาเนี่ยโดนพิษเข้าไปอย่างจังทำให้พระเอกก็ใช้ความเป็นหมอของตัวเองปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ทาโบนั้นกัดไม้เอาไว้จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ใช้เชือกรัดตรงต้นขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจแล้วก็ค่อยๆไล่บีบรีดพิษออกมาจากน่องของทาโบครับจนกระทั่งพิษเนี่ยมันก็ออกมาเยอะพอสมควรพวกเขาเนี่ยก็ขังตัวเองอยู่ในนั้นครับจนกระทั่งถึงวันรุ่งเช้าสิงโตเนี่ยมันก็ไปแล้วพอพระเอกออกมาสำรวจข้างนอกเนี่ยมันก็เหลือแค่ร่องรอยที่สิงโตนั้นขย่ำลูกคนรวยไปเมื่อเช้าจากนั้นไทเลอร์เนี่ยก็บอกให้พระเอกเนี่ยรีบออกเดินทางแต่ทว่าดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะหมดอาลัยตายอยากชีวิตของเขาเนี่ยสิ้นหวังสิ้นหวนขอตายอยู่ที่นี่แล้วกันในขณะนั้นเองครับพวกเขาก็ได้มีความหวังอีกครั้งเนื่องจากมีรถคันหนึ่งขับพุ่งตรงมาที่นี่พวกเขาเนี่ยก็ดีใจมากๆนึกว่าเป็นรถของชาวบ้านแต่ทว่าแท้จริงแล้วเนี่ยดันเป็นพวกกลุ่มหัวรุนแรงและพวกมันเนี่ยก็เกลียดคนอเมริกันมากๆส่วนทาโบเองพยายามจะอธิบายแต่ก็โดนกระทืบซ้ำเหยไปด้วยเพราะพวกมันเนี่ยมองว่าทาโบกบฏดันไปให้ความช่วยเหลือกับคนอเมริกาพวกกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยก็ไปเห็นนอแรดครับที่แอบลักลอบจะเอาไปขายและพวกมันก็อยากรู้ว่าจะเอาไปขายให้ใครแต่ในตอนนั้นเนี่ยทาโบก็พยายามจะพูดไกล่เกลี่ยว่าเราเป็นคนเหมือนกันอย่าทำร้ายหรือเข่นฆ่ากันเลยแต่สุดท้ายทาโบเนี่ยก็โดนสังหารจนเสียชีวิตอย่างป่าเถื่อนเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้นและพวกมันเนี่ยก็กำลังจะสังหารพระเอกกับไทเลอร์ทิ้งแต่พวกมันก็นึกเล่นสนุกขึ้นมาได้โดยจับให้ทั้งคู่เนี่ยนั่งคุกเข่ากางแขนกางขาเพื่อทรมานแล้วก็เทน้ำทิ้งต่อหน้าจังหวะนั้นพวกกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยก็เพลียจนเผลอหลับไปเพราะพวกมันก็ได้ขนนอแรดเข้าไปในเมืองเพื่อเก็บก่อนทำให้ไทเลอร์เนี่ยมีโอกาสคลืบคลานจะมาแย่งปืนกับพวกกลุ่มหัวรุนแรงแต่ก็โดนจับได้ซะก่อนมันพยายามจะยิงปืนใส่ครับแต่ว่าปืนเนี่ยก็กระบอกด้านเอาอีหยังวะเนี่ยจึงเกิดการต่อสู้กันและพระเอกเนี่ยก็บุกเข้ามาช่วยทำให้กระสุนเนี่ยลั่นไปโดนพวกเดียวกันเองของพวกกลุ่มหัวรุนแรงและหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ใช้พละกำลังสุดชีวิตต่อสู้จนปืนเนี่ยลั่นไปเองและสุดท้ายเนี่ยพวกมันสองคนก็เสียชีวิตไปเลยด้วยความเป็นหมอและมีจรรยาบรรณพระเอกก็พยายามจะทุบอกชกศพเพื่อปลุกให้หัวใจเขาเต้นแต่ทว่าก็ทำไม่ได้ครับกลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยเป็นฆาตกรซึ่งไทเลอร์ก็พยายามจะพูดปลอบว่าเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วเพราะถ้าเกิดเราไม่ฆ่ามันมันก็ต้องสังหารเราอยู่ดีจากนั้นไทเลอร์กับพระเอกเนี่ยก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งซึ่งไทเลอร์ก็เริ่มเป็นคนดีแล้วไม่ทิ้งให้พระเอกที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยต้องนอนจมกองเลือดอยู่กับสิงโตไทเลอร์พยายามจะพาพระเอกเนี่ยเดินไปตามหาหมู่บ้านครับซึ่งระยะทางเนี่ยมันก็ไกลแสนไกลเหลือเกินแล้วทำไมพวกมึงไม่เอาปืนของพวกกลุ่มก่อการร้ายไปละเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามครับไทเลอร์เนี่ยก็ได้พาพระเอกเดินบุกฝ่าดงพงหญ้าฝ่าแดดปีนขึ้นเขาที่สูงแต่ก็ปีนไม่ค่อยจะไหวครับจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าสิงโตนักล่าออกล่าเหยื่อกันเป็นฝูงตามกลิ่นคลาวเลือดของพระเอกมาซึ่งไทเลอร์เนี่ยก็ช่วยพระเอกเนี่ยมันหลบขึ้นบนเนินตอนแรกก็เกือบจะรอดอยู่แล้วแต่ทว่าก็ได้มีแมงป่องไต่ตามตัวพระเอกครับทำให้สิงโตเนี่ยมันแหวงกลับมาอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วจู่ๆไทเลอร์ที่สำนึกเป็นคนดีก็อยากจะช่วยชีวิตพระเอกอยู่ๆมันก็ลุกขึ้นแล้วก็คำรามเป็นสิงโต จากนั้นไทเลอร์ก็วิ่งไปอีกทางหนึ่งเพื่อหลอกล่อให้สิงโตนั้นพุ่งไปอีกทางวิ่งไปได้แค่ไม่กี่ก้าวครับแม่งก็สะดุดล้มและสุดท้ายก็โดนสิงโตขย่ำเรียบร้อยอะไรครับเนี่ยจากนั้นพระเอกก็ได้อาศัยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ออกเดินทางไปตามที่ไทเลอร์นั้นบอกพยายามเดินให้ไกลที่สุดพระเอกเดินทางไปได้หลายกิโลเมตรและเขาเนี่ยก็หมดแรงล้มลงพระเอกก็ได้เจอกับฝูงไฮยีน่านาทีนั้นพระเอกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่รอดแล้วฝูงไฮยีน่า2ตัวมันคือนักล่าที่ล่ากันเป็นฝูงพระเอกเลยพยายามใช้ไม้แถวนั้นเนี่ยวิ่งเข้าต่อสู้กับฝูงไฮยีน่าแต่ทว่าฟ้าเนี่ยมันก็ดันผ่าเปรี้ยงลงมาทำให้ฝูงไฮยีน่าก็สะบัดตูดหนีออกไปจากนั้นฝนเนี่ยมันก็ได้ตกแล้วพระเอกก็ได้กินน้ำฝนนั้นพระเอกออกเดินทางต่ออีกสักพักหนึ่งและเขาก็หมดแรงล้มลงไปและเขาก็ได้เพ้อครับเห็นภาพหลอนเมียตัวเองที่กำลังจะมารับดวงวิญญาณไปอยู่ด้วยแต่ทว่าจริงๆแล้วมันก็คือชาวบ้านที่ได้มาเจอร่างของพระเอกก่อนก่อนที่จะค่อยๆแบกร่างของพระเอกนั้นกลับไปยังหมู่บ้านต่อไปกลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยก็รอดชีวิตนะครับและเรื่องราวของหนังเนี่ยมันก็ได้จบลงแบบงงๆเพียงเท่านี้นะครับ จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Prey หรือว่าขย่ำนะครับเป็นหนังปี 2024 ผมว่าหนังมันค่อนข้างแปลกๆนะเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยปะติดปะต่อเท่าไหร่นะจับใจความไม่ค่อยถูกไม่รู้ว่าหนังมันจะสื่อถึงอะไรความน่ากลัวความสยองของป่า CG ก็ดูลอยๆนะครับดูตัดต่อดูแปลกๆความสมเหตุสมผลก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะรวมถึงหนังก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของป่าเท่าไหร่นอกจากแบบการตัดไปตัดมานะครับก็นั่นแหละครับหนังบางเรื่องเนี่ยก็ดูสปอยดีกว่านะครับอย่าไปดูหนังเต็มเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง 3M-Movie ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ